ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิลองมาตามเลขของลุงตีเบิ่งครับ เพราะว่าผมมาหาน้องอามหลายเที่ยแล้วแต่ก็มาถ่ายลุงตีลางเที่ยก็ลืมลงแน่แต่น้องอามมาถ่ายน่ะเข้าตลอดเลยน้องอามสวัสดี
อืม แม่น สวัสดีครับผมทุกคนเดี๋ยว
โอ้มาหาลุงตี
เข้ามาที่แปลกตา
เขาสิลอตเตอรี่
แปลกตาจังไดท่านผู้ชม
บ่แม่นเราสิสร้างบ้านใหม่บ่
อ่าถามเพิ่น เพิ่นชื่อว่าแกเนาะถามเพิ่นว่าเพิ่นว่าอาอาจสิมามาอยู่หม่องบ้านปลายชีวิตมาอยู่กับยายตีแหละอะไรประมาณนี้
อืม เอาลุงตีเราสิมีปมีหมู่แล้วตัวกัน
มีหมู่ข้างบ้านแล้วจังซี่แหมเอ้
โอ ยดีใจนำ
อ แม่น
เราสิได้มีหมู่ล่ะครับ เพราะว่าเราอยู่ผู้เดียวมาตลอด
แม่นครับ
ครับ นี่ล่ะปราชญ์ชาวบ้านครับ
งาม
อยู่แบบติดดิน
อืม
เราใช้ชีวิตแบบติดดินเลยกับลุงตี
เก้าหาหนึ่งเด้ออันพญานาคเจ็ด
เฮ้อ
เด้
ได้ยินแว่วๆได้ยินแว่วๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เก้าหาหนึ่งครับ อันมันหนักไปทางลอตเตอรี่พอดียุเด่นระวังรางบนนี่สลับกัน
ลุงสวัสดีครับผมลุง สวัสดีครับ
ครับ
ได้ด้วยบัดเพราะว่าธกส
หน้าตาลอยดิ
มาขอ
ลุงแกะมันจะมาลุงแกะเนาะเออ
ธกสเขาจัดระวังช่วงสิบห้าปีนี่ขึ้นไปที่อาจารย์ชูมือนี่
เป็นไงคือได้ได้ได้มาสร้างเงี้ยอยู่นี่
โอ้
เก้าเก้า
ครับผม
สร้างเงี้ยนี่คือว่าเพิ่นนี่มันบ่มีหม่องอยู่เออก็
หาหนึ่งเน้นเลขพญานาคเจ็ดหัวหลวงเนี่ย
อ๋อ
ถ้าพญานาคจากสร้างเมี่ยงนี้เจ็ด
นี่ที่ที่ที่ผม
ครับผม
นะผม
หัวพุ่น
ผมเคยถมไว้
อ๋อ
สมใบ
เออเมียเมียฝาก
ไปไปท่าขี้
เมียเมียพี่น้องทางเมียนี่
ขี่อะไรพ่ออยากพ่อกินอยู่บนนี้บัด
เมียนี่เป็นพี่น้องทางนี้
ทางนี้อ๋อเข้าใจ
ครับ
วัน
แล้ว
วันศุกร์เห็นบ่
เอ่อ แม่แกนี่เป็นน้องน้องพ่อพ่อเมีย
อ
อืมครับผม
น้องพ่อืเฒ่า
ม
อืม
วันนั้นกันละเก้าหาหนึ่ง
วันนี้ก็เลย
ว่าไง
ไปมาอยู่นี่บ่มีหม่องอยู่
คือลุงตีบ่มีหม่องอยู่
ผมผมจะ
บ่มีหม่องอยู่
เพราะว่าที่ก็เป็นที่ของลุงนี่แหละ
อยู่
ตามตามหลักเกณฑ์
แต่แค่ว่ามาถมให้ตัวนี้อยู่อยู่
เออผมก็
เป็นพญานาค
อยู่ไปทา
เฮ็ดให้อยู่
เจ็ดหัวคนนี้
โอ้ย เป็นผู้ใจบุญ
น้ำจาก
อันนี้ผมก็เฮ็
เนาะเป็นญาติพี่
ต้นน้ำ
ดบ่แม่นเฮ็ดให้
น้องกัน
ท่าขี้นี่อยู่เย็น
แกเด้
อืมอืม
เป็นทุกข์คนนี้เจ็ด
เฮ็ด
เฮ็ด
หัวนี่
หาเรียผมมาอยู่เออผมเลิกจากขับรถผมก็
ไปอยู่หยังนี่แหละ อืม
เอาอีหลี
มาอยู่
แมนก็ถือว่าแกก็ยังอยู่หนีเขา
อยู่นะพี่ลูก อยู่นี่คือเก่าครับ
ก็ว่าไงก็สำหรับมีหมู่นำกันแล้ว
พญานาคเจ็ดหัวนี่ไล่สร้าง
ครับ
เออ
โอ
บ้านสร้าง
มีหมู่เว้ากันแล้ว
๊ยดีล่ะจะได้บ่เหงาเนาะ
จักสิมีบ่มีแล้วผมก็จักสิได้มาอยู่นำเป็นหมู่ง่าย
ได้ถูกพระองค์ได้ดิ
อ๋อ
มาว่า
นะ
แมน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 กายเพิ่นเฝ้า
อ๋อ
พอผมหากินอยู่
ไว้ให้ละ
เออ
กรุงเทพนะ
ครับเป็นได้หากินอยู่เทพ
อ๋อครับๆ
ครับ
เพราะว่า
ลำบากปะครับ
เออมันก็ลำบากนะช่วงนี้โควิด
ช่วงนี้นี่ธกสธนาคารนี่เขาสิจับ
อื ม
ก็ไปขับเรือรถก็พอได้นำลูกค้าประจำ
ลูกค้า เขาส่งเสริมดิ แต่ว่าพญานาคนี่
ที่เขาพา
ครับ
พญานาคเราอยากสร้างความสงบสร้างวัดสร้างว่างสินะ
ให้ไปหาเอาหมาไปอาบน้ำเอาหมาไปตัดขนไปยังไงละ
อืมครับผม
อันอาจารย์เสียผมนี่อีกงวด
เอิ้นใช้บริการ
อืม
นี้ละ
ก็พาเขาไป
ดีครับ ดีครับ
เก้าหาหนึ่งเรื่องงวด
ดีครับผม
นี่ละ
เออ
งวดต่อไปนี่แหละ
อืม
แต่ควรไปสอบถามลุงตีเนี่ยได้ยินวอวอยังบุญ
มา เดี๋ยวเราตัดภาพมาหาลุงตีเบิ่งจักหน่อยลุงตีหวัดดี
ครับ สวัสดีครับผม เค เอฟซีทุกท่านครับผมเก้าหาหนึ่งเด้อครับผม
โอ้มายามใด
ไม่
เว้ย
ตัวเต็งบนราง
บ่ทันมีที่มาที่ไปเก้าหาหนึ่งมาแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
ครับผม เก้าหาหนึ่งดวงดีดวงเด่น
เออ
จะซื้อหลายตัวเต็งจากพันพันคุณพันเด้อครับเด้อช่างตั้มกับห้าร้อย
ป๊าดอันนี้เบาๆแม่นบ่นี่
คนห้าร้อยซื้อ นักลอตเตอรี่
ครับผม
เพราะว่าธกสกับธนาคารทุกชนิดนี่พญานาคนี่ทำอาจารย์นี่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 
เออเออเออ ของแทนวะ
โอ้เป็นยังไงอาจารย์ ตาย
อืมวันนี้มาส่งแปลกๆนะ
อัน เราก็สิ
นอกประชอนี่อาจารย์นี่
อืม ตัวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไม่กันนะ คือ
นี่ถามอาจารย์นพชนี่เล่าประเสริฐนักหนานี่ด้านด้านด้านคุณวุฒินี่ด้านคำนวณนี่เลขนี่
อืม เออ
เว้า
สร้างสรรค์พัฒนาเนาะ
อ๋อ
เอออันบรรดาเคฟซีทั้งหลายเนาะทั้งโลกทั้งแผ่นดิน
เว้าเรื่องเลขงวดก่อน
งวดก่อนก็
แปดสามศูนย์
บอก
ตั้งแต่งวด
แปดสองเจ็ดบ่
แปดแปดแปดศูนย์สามมันบ่
แปดสอง แปดศูนย์สามแมน
เออแปดศูนย์สามน่ะงวดนั้นกับเขาเด้
กลับมาอัน
อืม
แปดสองเจ็ด
สามศูนย์ศูนย์สามอ่ะ
แมน
งวดนี้เก้าหาหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง
งวดนี้เก้าหาหนึ่ง
โอ
เคเอฟซีทั้งหลายเด้อ้แฟน
สาธุ
เอ
เค
ๆ
อ
เอฟซีเอาไก่ไปกินพุละกองเลยครับ
พญานาคเจ็ดเจ็ดหัวนี่ พญานาคหลวงนี่อันอาจารย์
พญาพญานาคเจ็ดหัว
พญานาคเจ็ดหัวนี่เพิ่นเพิ่นจิตชอบพ่นน้ำยังกี่นี่
เคเอฟซีเอาไก่ไปพูดแล้วกล้องวะ ไอ้บอยด้วย
ประประเภท
เราก็สิ
แล้วก็ห้าแล้ว
สร้างสรรค์พัฒนานี่ธกสเพิ่นก็ส่งเสริมธนาคารก็
ได้น้ำอมฤตแน่
เออถือน้ำ
ส่งเสริมทุกชนิด
หลังจากเราได้น้ำอมฤตแน่ลิ้นเราก็สิพันกันหน่อยนึงครับท่านผู้
แต่ว่าลูกค้า
อืม
ชม
ครับผม
ลูกค้านี่เขาจัดเขาจัดลูกค้าใหม่แต่สิบห้าปีจังซี่แหม
อาแพ้ไฟ
อืม
เพราะว่าเป็นลูกค้าใหม่ตั้งแต่ครอบครัวเป็นครอบครัวขึ้นตั้งแต่สิบห้าปีจัดธกสเขาจัดให้
นุ่มอามคนเดิมกับอำพล channel
ท่านผู้ชมก็ได้ฟังความจริงแล้วได้น้ำอมฤตเข้าไปแล้ว
ธนาคารเขาจัดให้แม่นบ่ เออเก้าหาหนึ่งได้ครับเด้อขันว่าคำคุ้นกะ
มาแมน หูแต่ว่าลูกค้าดิ เค เอฟ ซี เห็นปะ
ครับผม
นักวันสั่งไก่มาสองของ
ฮะ ขอเป็นปีกทอดสองอันแล้วกัน
บ่
<laughs>
เออ
แต่ว่าลุงตีเราเป็นคนอารมณ์ดี
แต่ว่าอาจารย์คำนวณนี่นอกบ่ชอบนี่เล่าว่าเก้าหาหนึ่งพะนะ
อ
ทั้งผมก็เลยว่า
อืม
ืม
เออแมนอยู่ดีครับขันพญานาคเจ็ดหัวแล้วสั่งจันนี่ถ้าไฟคำนวณแล้วก็ว่าเก้าหาหนึ่ง
แต่ว่าไก่นักลอตเตอรี่แน่นปะ
นักลอตเตอรี่เนี่ยเพราะว่าส่งเสริมธกสนะ
อ๋อ โอเคครับผม
ธนาคารทุกสาขาทุกชนิดนี่แต่ละงวดแต่ละชนิดจังซี่
ไว้
อืม
แหม่
ลุงตีเราให้จองธนาคารไว้เลยเด้ถ้าเลขมาบอกเนี่ยเราว่าเนี่ย
เอาศูนย์ห้าสามสี่ศูนย์หนึ่งสี่เนาะครับห้าหกแปดหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์
แม่นอยู่ อืม
ก็คือว่า
อืม
เก้าหาหนึ่งนี่แต่ว่าสามงวดที่แล้วแล้วมันก็กับเขาทั้งลอตเตอรี่แม่นบ่ทั้งหลังทั้งบนแปด
แม่นแม่นแม่นอืม
อ
ศูนย์สามกับเขา
ื ม
ครับ
แม่นบ่แปดสองเจ็ดกับเขาแม่นบ่เขาลอตเตอรี่
แม่น อืม
แต่ว่าจับหลังจับบนมันก็ถือ
ครับ
แต่ผู้เพิ่นมักตรงๆมันก็ถือแม่นบ่
แต่ว่างวดนี้นี่เก้าหาหนึ่ง
มันมีลูกค้ามาถามผมอยู่ดี
เออ
เออลูกค้าสาวๆอันแต่ว่าเพิ่นมาจากทางกรุงเทพฯพุ่นล่ะ
เป็นว่าทางไหน
เพิ่นมาจากทางกทมพุ่นล่ะครับเพิ่นว่าอันอาจารย์ว่าจังคือให้หวยแม่นนี่พะนะ
โอ้เป็นว่าไหน อืม
แต่ว่าอันผมว่าผมต้องไปถามอาจารย์ที่เอฟซีแล้วผมชี้ถอยจังซี่ละ
เคเอฟ ซี คุณ
นั่นๆๆผมชี้ไปทางอาจารย์เสียแดงๆนั่นเนาะว่าช่อนั่นเออ
อืม อืม
เราก็เลยว่าโอ้ว่าจัง
ครับผม
เราถามผมผมก็ตอบตรงๆจังซี่ละครับโอ้ขอบคุณ
แม่นเยอะ
แม่
ครับขอบคุณครับผมว่าจังซี่เนาะ
โอ้ขอให้ลุงตีสุขภาพแข็งแรงเด้อ
เออเพราะว่านั่นๆผมว่าไปถามอาจารย์เนาะว่าช่อนั่นแหละผมว่าจังซี่
ลุงตีขออีกจักรอบนึงนะครับขออีกจักรอบนึงนะงวดนี่
ครับผมครับผม เก้าหาหนึ่งเด้อครับผมเด้อเก้าหาหนึ่งซื้อลอตเตอรี่ครับผมมั่นใจเต็มร้อยครับเพราะว่าพ้ญานาคเจ็ดหัวพญานาคหลวงพุ่นดิ
โอ้มั่นใจบ่ โอ มั่นใจหัวเต็มร้อยท่านผู้ชม
เพราะว่าแถบที่ตรงกับผู้คุณหารเนี่ยแปดหาหนึ่ง
พญานาคหลวงพุ่นดิ
เฮ้ย แม่นอีหลี
ตรงนี้เออตรงนิดนึงเด้ ตรงนี้
พญานาคหลวงพุ่นนี้เจ็ดหัว
โอ้
อืม
พุ่นน่ะ
พญาหลวง
ครับ
เพราะว่า
กับธกสเป็นบ่
เออ
เพิ่นสิ มันเป็นหนักธกสธนาคารนี่ทุกชนิดทุกสาขาเพิ่นสิส่งเสริมเพราะว่ามันสิเป็นแบบว่า ทางข้าเจ้าธนาคารทุกชนิดไล่จัดสาขา
อืม
คือ
ใหม่หนาจัดลูกค้าใหม่จัดระเบียบลูกค้าใหม่จังซี่แหม
อืม
เลขลุงตีที่เราบอกเนี่ย ให้ท่านผู้ชมไปเปิดธนาคารไว้ถ่าเลย รับรองครับเฮงแท้ เพราะว่า
<laughs>
แปดสามศูนย์เนี่ยนะลุงตี
เออ
เออแปดสามศูนย์กับเขาแม่นบ่
เนาะท่านนะ เข้าเข้าครับ
อืม
เราบอกให้เปิด
แม่น
บัดนี้
ธนาคารไว้ตั้งงวดก่อนแล้ว
แปดสองเจ็ดกับเขาลูกค้าแล้วมาถามผมอยู่นี่เด้แล้วว่าโอ้ไปถามอาจารย์นั่น
อืม
โอ
นปชผม้เด้อครับผมว่าสิเค
อืม
เอฟ ซี ผมว่าจังซี่ล่ะ
เดี๋ยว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 
เออนี่นี่นี่อาจารย์นปช
เป็นหูปตั้งแต่
เค เอฟซีเด้อนี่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 สพนนี่นี่
ตั้งแต่ถือ ถือ
ผมว่าจังซี่ล่ะเออจังซี่ล่ะ
เดี๋ยวลูกดี ถือน้ำอมฤตมานี่บอกหา
ฮะ
เค เอฟ ซี นี่จัดจากสองกล่องบ่ <laughs> เออพูดว่าบอก เค เอฟ ซี ดูไหม
ตอนนี้ลิ้นบักกับบ่ค่อยสามัคคีกันกับฟันนะครับท่านผู้ชม
เอ้า คุณนี่เด้อ
แต่ว่าก็ขอบบุญขอบคุณลุงตีหลายๆครับ
อาจารย์คำนวณน่ะบุญบุญหนุนบุญชงเนาะนี่นี่
อืม
อืม
เล่าเล่าก็เป็นบุญบุญอาจจะเป็นบุญคุณหนุนผมอยู่ด้วยนี่เพราะว่า
อืม
ผมอันผมเบาเนี่ยมันมันมีแบบว่าจังจีนะ
ครับ
ผมผมบอกช่วยๆเดี๋ยวผมถามวันถามเดือนถามปีว่าพ่อ
เออ เดี๋ยวถ่ายจะคำเนี่ย
ไม่บอกนี่แม่อาจารย์
ปีนี้หกหานี่แปดจักหน ปีนี้
แปดสองหนนี่อาจารย์
สองบ่โอ้แปดสองหน
สองครับ แปดสองหนแปดพญานาคได้ดิแปดเจ็ดหาหนึ่งได้ดิ
บ่หอดสามติ
บ่กับขันสามนี่หนายากก็นี่ถูกยากให้ก็นี่
สามหนน่ะ
ครับผม
มียืนบ่
นี่ถ้าแปดสามหนสามหำนี่ทุกอย่างให้ก็นี่เขาอยากมาเพียงนี่อาจารย์
อืม
โอ้
อย่าให้มันหอดหอดสามตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวสองหนสองหนกับพ่อหลักมาต้องสามหำ
เออสองหนกับพ่อละอาจารย์ เครือข่าย เค เอฟ ซี ทั้งหลายนี่เนาะว่าเขาว่า
เค เอฟซี อีกแล้ว
ได้สิบนิ้วนี่ อันน้อยๆนี่ของศรีสวัสดิ์ไทยนี่ล่อลิงเสรีทับไทยนี่เนาะอาจารย์
แม่น
เอาอีหลีเด่นในบรรดานอกพ่อช่อนี่เนาะ
อืม
เอาอีหลีเด้
อืม
ขันพื้นผู้พัฒนาสพนนี่คือว่า พญานาคเจ็ดหัวหลวงนี่เราอยากให้ประชาชีประชาชนนี่ไปมาสะดวกสบายสัญจรไปมาสัญจรเพราะเราอยากสร้างแผ่นดินให้เจริญรุ่งเรือง
อืม
เอาอีหลี
ครับ
แต่ว่ามาเนี่ย
มาแน่ๆละ
เรียกไทยแล้ววันที่ดึงนี่ตัวไหนก่อ
เก้าหาหนึ่งนี่
เก้าหาหนึ่งพอนะแล้ววะ
จัก
ฟัง
อืม
เปอร์เซ็นต์
เอาเด้อจักเปอร์เซ็นต์ตีตีเป็นเปอร์เซ็นต์
แล้วอะ อาจารย์มานี่ อาอาจารย์สิมีหยังแนะนำอันบรรดา เค เอฟ ซี อันแฟนๆเนี่ยจังน้อยบ่ครับ
ก็มีอยู่ก็อวยพรให้เพิ่นอยากได้โชคได้ลาภน้ำเจ้าเออ
เอาอาจารย์ เนี่ยตัวเสียแต่ผมผมจะเออ
น้ำปูตีพอนะเขาว่า
เออ
เฮ้ยปูตี
กูตีอีกแล้ว
เออ ปูตี
พญานาคหลวงผุนนี่เจ็ดหัวนี่อาจารย์
เว้ยมีน้ำแดงมานำบ่นี่
บรรดานอกนอกพ่อชั่วนี่ เอาพญานาคหลวงเจ็ดหัวนอกพ่อชั่วนี่อาจารย์ว่ามันหน่อยบ่
อืม
หมดพื้นปฐพีผุนนี่พญานาคหลวงเล่ากับพ่นน้ำยังจริงว่าเจ็ดหัวบ่
อืม
เออ
อืม
อยากให้ประชาชน
เอา
เจริญสัญจรไปมาแบบว่าทุกแผ่นดินออกแผ่นดิน
แต่ซ้ำมีโทษหนักกว่าเขา
อืม
นั่นสินะ
เขาตั้งฉายาให้เจ้าปูตีแล้วก็
ครับผม
กระเทียวนี่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆบ่ได้เตรียมน้ำนมน้ำแดงมาไหว้
เนี่ยขณะอาจารย์นอกนอกพระชอดหลวงกับ ครับ
ปูตีเออเออ
ครับผมก็ให้ท่านกับผม
โอ้
อ่าโอเคนะครับท่าน
จงเจริญครับ
ขอบพระคุณลุงตีหลาย
ผู้ชมนะ
ๆ เด้
เค เอฟซี
อ
ทั้งหลาย
กราบล่าลูก
กับแล้วแฟนๆทุกท่านนะครับ
ไป
ลูกตีแล้ว
ครับ
ผมเด้อครับ
โอเคครับผม
ขอให้บริโชคได้ลาภ
มาใดก็ได้โชคได้ลาภ
โชคดี
เจ้า
ไปเราก็บ่ลืมที่จะบอกโชค
ครับผม ไป
ครับ
ลาภให้ท่านผู้ชมเนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอให้ลุงตีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับน้องแก้วสวัสดีครับผม
โชคดีไม่ใช่ทุกท่าน
ครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับผม
ครับผม
อ่าโชคดี
ขอขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับกับลุงตีครับงวดนี้ของ
โอ้เจอลุงตีไหม
สิบหก เมษายนปีหกห้านี่ฝากไว้เป็นแนวทาง คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ
นี่นะครับ คือที่ บ้านลุงตี